นี้นะครับเสี่ยบอยนะครับจากตลาดทะเลไทยนะครับปอกสับปะรดนะครับบังเอิญอยากจะกินห้วยมุ่นนะครับ ขอบอกเลยว่าน่าจะหวานฉ่ำหวานโบ๊ะเลยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับมาดูกันว่ามันจะหวานแค่ไหนนะครับอ่ะดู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 ทั้งใหญ่ทั้งหวานทั้งฉ่ำนะครับจากเสี่ยบอยตลาดทะเลไทยนะครับ ปาโนเอ็นยังโดเหลียงโต ร้านนี้นะครับเวลาเขาทำนะครับขอบอกเลยว่าโคตรสะอาดนะครับจะกินทีหนึ่งก็ต้องล้างน้ำนะครับ ดูสิครับ เรียกว่าอนามัยสุดๆเลย
น้ำคริสตัลล้าง
โอ้ใช้น้ำคริสตัลด้วยเขาบอก วันนี้เสี่ยบอยพันล้านนะครับจะปอกสับปะรดให้กินนะครับโอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้ เสี่ยทำเองนะเนี่ยโอ้โหเนื้อฉ่ำมากเลยอะ เนื้อฉ่ำสุดๆเลย ยังไงนะครับถ้าใครอยากจะกินนะครับห้วยมุ่นนะครับสับปะรดมาแล้วนะครับวันนี้มาวันแรกเลยนะครับช่วงนี้นะครับก็ สนใจนะครับอยากจะกินห้วยมุ่นนะครับมาได้นะครับร้านเสี่ยบอยนะครับตลาดทะเลไทยนะครับ เรียกว่า VIP นะครับถึงจะได้กินแบบว่าเสี่ยบอยตัดให้นะครับโอเคนะครับหมดแล้วนะครับโอเคครับฉ่ำๆโบ๊ะโบ๊ะนะครับต้องอย่างนี้เลยเสี่ยบอยเสี่ยบอย หลังจากที่ปอกแล้วนะครับเราก็จะมาชิมนะครับอันนี้คือที่ปอกอันนี้คือลูกนะครับ อุ้ยอร่อยจนน้ำ กระเด็นเลย อร่อยมากครับหวาน
อืม น้ำแตกคาปากเลยอ่ะหวานจนน้ำแตกเลย
น้ำแตกนะครับคาปากแปลว่าอร่อยมากแปลว่าน้ำเนี่ยมันหวานมากเลยแตกคาปากเลยนะครับนี่นะครับ บอยเสี่ยพันล้านนะครับเจ้าของสับปะรดห้วยมุ่นนะครับยังไงก็มาได้นะครับจะบอกว่า รายการนี้ EP นี้นะครับสนับสนุนโดยเสี่ยบอยพันล้านร้านสับปะรดตลาดทะเลไทยนะครับบ๊ายบาย